ตำๆ เลย หนึ่ง สอง สาม
มาพี่น้องครับ โอ้ โอ้ย
ตำเส้นใหญ่ปูปลาร้า
เจปุ๊พาแซ่บ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะ
พิเศษ
ตำ
ตำเส้นใหญ่ปูปลาร้า
โอ้ ใส่ปูนาพร้อมพี่น้อง
แม่น
แก้มผักหลายๆ กับนี่ มาจากเชียงใหม่ลำปางก็ต้องแคบหมูแล้วเนาะ อ่ะ
สวยงาม
มาแล้วก็กินเลยครับพี่น้องครับ ลุย เดี๋ยวอุปกรณ์ อ่ะ
เบิ่งอุลัวอยู่
ใส่ส้อมติ
โอ้โห
มันบ่ล่ะเธอ
แล้วแต่เธอ ฉันจะใส่ส้อม เพราะว่ามันเส้นมันเหนียวนุ่มมาก
ว่า อุ้ย
โอ้ย
เคยเฮ็ดกินบ่พี่น้อง นี่รอบที่สองนะพี่น้องนะ ตำเส้นใหญ่ อื้อหือ
สูนแฮงบ่ได้
แซ่บแล้ว ใส่มือแล้ววะ บ่ถืกคิง
บ่ถืกถาด ว้าย เด็ดเหมือนเดิม
น้ำหอมนะ เลยเห็นคลิปเลยแซ่บๆ เหมือนกันครับ ไม่ต้องแปลกใจพี่น้อง ตำเส้นใหญ่
ห่อกันนะ ตามเคย โอ้ย หยุด อื้อหือ ห่วย เหนียวดีแท้ ทั้งเหนียวทั้งนุ่มทั้งลื่น
มาพี่น้องเอ้ย ผ่านมาเห็นคลิปก็กดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ พูดเจแซ่บอีหลีเด้อ
บ่ต้องหยำเลยอ่ะ มันไหลลึกลงคอเลย
แซ่บอีหลี
โอ้ กระเด็น <laughs> โอ้ย
นี่เดี๋ยวน้ำตา
ตาอยู่
นี่ก็ได้ โอ้ย ยาวปานนั้นเด้อ
เหนียว เหนียว ดีงาม กินกี่ครั้งก็ไม่ผิดหวัง อุ๊ย <laughs> ฮิตจนได้แล้วมื้อนี้ เบิ่ง ดึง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  มันกินหนังกะติก
โอ้ จบแล้ว เหมือน
เผ็ดปะเนี่ย สูตรหลายๆ ก็เผ็ดเด้ มันคือดูดหลายนิ้วล่ะ
ครับ ผักเนี่ยนะ
เขาเรียกอะไร กะหล่ำแก้วเหรอ สลัดแก้ว
ห่อพี่น้อง เส้นใหญ่ ตำเส้นใหญ่ห่อ คุณ ว้าย ห่อตำเส้นใหญ่พี่น้อง คือว่า
หลมปากอยู่ติ โพดโพ เอา <laughs> อย่าพุ่งออกมาเด้อ เอาภาษาแต่เด้ งูเหลี่ยว งูเหลี่ยว งูจัก งูเงี้ยว จะแม่นตำแซ่บคักอีห่านี่
ตำแซ่บบ่ว่ามันตำหลายพร้อม
เพิ่นอีปูก่อน ปูนาดอง ตัวน้อยๆ
เข้าดีนะ
เค็มอำลำ เกลือ แก้เผ็ด
แซ่บค่ะ
กินให้ก่อน เดี๋ยวกินไปนานมันจะไม่กรอบ
กินค่ะ
ลูกใหญ่อีกแล้ว เท่าหัวเลย
โอ้
แก่เลยนี่
แซ่บคือเก่าเลยพี่น้องครับ วันนี้ก็เมนู
ตำเส้นใหญ่ ปูนา
ปูนา แซ่บคือเก่าเนาะ
ปูปลาร้า
กินน้ำผักน้ำหยัง โอ้ อย่าว่าเด้อพี่น้อง อิ่มเลย นี่เครื่องโลด้วยนี่ แต่แซ่บสะใจคือเก่า ลาพี่น้องไปก่อน ฮักแพงพี่น้องคือเก่า
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ